สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 ครับ วันนี้นะครับวิทยาการคำนวณหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะครับความปลอดภัยในการใช้ เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ พูดง่ายๆก็คือใช้ คอมพิวเตอร์ใช้โทรศัพท์ใช้ระบบอินเทอร์เน็ตนี่นะครับ ว่า เราจะมี ภูมิคุ้มกันนะครับในเรื่องของ ความปลอดภัยนะครับในเรื่องของการใช้ อินเทอร์เน็ตอย่างไรนะครับ แต่ครูมีความเชื่อมั่นนะครับว่า นักเรียนหลายคนครับ หรือคนทั่วๆไปนะครับในยุคสมัยนี้นะครับ ก็จะมี ความสามารถด้านนี้อยู่แล้ว นะครับ แต่เราก็ไม่ประมาทนะครับไม่ประมาท เพราะว่า เราอาจจะไว้ใจใครไม่ได้นะครับ ดังนั้นเรายิ่งต้อง มีการเรียนรู้เรื่องนี้นะครับอันนี้ชี้แจงในใบงานนะครับ ในใบงานที่ 4 นะครับก็ เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยนะครับ ก็นักเรียนอธิบายในเรื่องของการกำหนดรหัสนะครับ อันนี้ นักเรียนใช้ประสบการณ์ตรงของนักเรียนก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้อง ใช้หนังสือเป็นเรื่องของการอ้างอิงนะครับหรือทานข้อมูลในหนังสือมัน อาจจะดูไม่ทันสมัยนะครับนักเรียนสามารถหาข้อมูลมาเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ก่อนนะครับสมัยก่อนนะครับยุคสมัยการเปลี่ยนแปลงรหัส นะครับแต่ก่อนการใส่รหัสเนี่ย คนทั่วไปก็ กดตัวเลขตุ๊กติ๊กติ๊กติ๊กนะครับเดี๋ยวนี้ก็เพิ่มเติมมาด้วยการใส่ตัวอักษรนะครับเดี๋ยวนี้หนักเข้าไปใหญ่ ตัวอักษรมีใหญ่มีเล็กนะครับเพื่อป้องกันนะครับป้องกันไม่ให้ ไม่ง่ายต่อการจดจำนะครับแต่บางคนตั้งรหัสยากเกินไป จำไม่ได้ครับ อันนี้เล่าจากประสบการณ์นะครับท่านนักเรียนคนไหนอาจจะมีประสบการณ์อย่างเช่นการกำหนดรหัส ATM นะครับ สมัยแต่ก่อนก็แค่ตัวเลข4ตัวนะครับ บางคนก็ง่ายๆก็1 1 1นะครับแล้วก็เกิดปัญหานะครับแต่เดี๋ยวนี้เพิ่มมาเป็น6ตัวนะครับ อนาคตข้างหน้าก็คิดว่าน่าจะมีเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่เป็นการกดรหัสแล้วครับต่อไปอาจจะเป็นการ เดี๋ยวนี้ในโทรศัพท์มือถือเยอะแยะครับสแกนนิ้วสแกนใบหน้านะครับมีระบบ AI นะครับมาช่วยเหลือเรา นะครับมีการช่วยเหลือเรานะครับในใบงานที่4นะครับกำหนดรหัสข้อแนะนำสิ่งที่ไม่ควรนำเอา พิมพ์ผิดครับอันนี้เพิ่งเห็นเลยนะครับ อันนี้ก็ขออภัยนะครับ ไม่ควรนำนะครับในนั้นเขียนน้ำนะครับแก้กันตรงนี้เลย นะครับ แล้วก็ข้อควรปฏิบัติในการตั้งรหัสนะครับ อันนี้ พูดง่ายๆครับในหนังสือแบบเรียนมีครับ แต่ว่าถ้านักเรียนอยากจะเพิ่มเติมข้อมูลนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเราก็มาแชร์กันได้นะครับ เวลามาแชร์กันก็คือทำใส่ใบงานนี่นะครับพอครูผู้สอนอ่านแล้วตรวจอันนี้น่าสนใจนะครับ ตรวจสอบแล้วมันเป็นสิ่งที่น่าเผยแพร่นะครับ เราก็จะมีการนำไปเผยแพร่นะครับ อันนี้ก็เป็นใบงานนะครับ ใบที่4นะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้ เทคโนโลยีนะครับ อันนี้ก็ฝาก นักเรียนนะครับ ได้ ให้ความสำคัญนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ โดยเฉพาะในยุคนี้นะครับ ยุคที่ เราต้องอยู่กับเรื่องของข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็หวังว่านะครับ เราจะ มีโอกาสนะครับ กลับมาเจอกันภายในเร็ววันนะครับ ภายในเร็ววัน นะครับ คุณครูก็มาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนทุกวันนะครับ ก็ นี่ครับ ตรวจใบงานนะครับ ทำคลิปการสอนนะครับ ก็ มีทั้ง ปรับปรุงอันเก่านะครับ พยายามนะครับ พยายามเพิ่มเติมนะครับ ให้ นักเรียนดูแล้วไม่เบื่อนะครับ ก็ หวังว่านักเรียนจะได้ รับประสบการณ์อันนี้เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ก็ สาธุครับโรคร้ายหายไปเร็วๆนะครับ แล้วเราจะได้มาเจอกันที่โรงเรียนนะครับ ตัวนักเรียนเองก็อย่าลืมนะครับ เด็กยุคใหม่นะครับ จะต้องมีทักษะในการแสวงหาความรู้ อย่างมี นะครับ อย่างสร้างสรรค์นะครับ อย่างสร้างสรรค์มีศีลธรรม นะครับ อันนี้ก็ ฝากนะครับ ฝากให้นักเรียนได้ ทดสอบนะครับ และก็ ทดลองโดยตัวเองนะครับ ว่า ความปลอดภัยในการใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ครูสอนก็คงจะมีการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ ก็หวังว่าเราจะพบกันในเร็ววันนะครับ สวัสดีครับ